วันนี้เราขอนำเสนอ อีกหนึ่งเมนูเด็ด ที่ทำกันง่ายๆตามสไตล์ของเรา ที่นำเอามาฝากกัน และนั่นก็คือ หลนปลาร้าหมูสับ ซึ่งต่อจากนี้ไปเราจะมีวิธีการอย่างไร และมีวัตถุดิบอะไรกันบ้าง ก็เชิญรับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ เราจะติดไฟตั้งกระทะ แล้วก็จะเทกะทิลงไป พอกะทิเดือด เราก็จะใส่หมูสับลงไป แล้วก็มาคลุกเคล้า เพื่อให้หมูสับได้กระจายทั่วถึง จากนั้นเราก็จะมาใส่ ตะไคร้ กระเทียม หัวหอม ใบมะกรูด กระชายซอย และพริกสด จากนั้นเราจะรอจนเดือด แล้วก็ทำการปรุงรสด้วย น้ำปลาร้า ผงปรุงรส น้ำปลา และน้ำมะขามเปียกลงไป รอให้น้ำเดือดเครื่องปรุงเข้ากัน เราจะใส่มะเขือพวงมะเขือเปราะลงไป คนผสมให้ทุกอย่างเข้ากัน และก็รอให้ทุกอย่างสุก เมื่อสุกแล้วเราก็จะได้หน้าตามาประมาณนี้ และก่อนจะเสิร์ฟใส่พริกสดลงไป แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว สำหรับหลนปลาร้าหมูสับแบบเข้มข้น ที่ทำกันง่ายๆแต่อร่อยจริง และทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่เราได้นำเอามาฝากกัน รับรองความแซ่บอย่างแน่นอน พบกันในคลิปต่อไปครับ